กำไลหยกเล็กสวนอาหารปีกไม้ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยแปดปอนด์ครับ
ร้อยแปดมาสอบครั้งแรกเกินไป
เกินไปจุดสองครับ
จุดสองนะ ก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อย
ครับ
นะรอช่างจริงน้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับร้อยแปด
ครับ ประมาณสองโลครับ
สองกิโลนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ส่วนค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้ครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มียิ้มสยามครับกับกำบันทองครับ
ครับ อ่า เก็บตัวมากี่วันเนี่ยรวมๆแล้ว
เป็นเดือนแล้วครับ
เป็นเดือนเลย เพราะว่าเราไปแพ้น็อกใครมานะ
แพ้น็อกฉลามขาวจิตครับ
ฉลามขาวนะ ที่ไหน
ที่นี่แหละครับ
วันนั้นไปพลาดโดนอะไร
ที่ที่ โดนเตะขาครับ
โดนเตะขา วันนี้เจอกับ
วันนี้เจอกับพลอยมงคลจอมเมืองศรีครับ
อ่า เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย แล้วเราได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูมาครับ ความแข็งแรงครับ
ความแข็งแรงแล้วเราวันนี้เอาอะไรไปสู้เขาดีอะ
เอาฝีมือสู้ครับ
ฝีมือนะ แล้วเราซ้อมอยู่ที่
ส่วนอาหารปีกไม้ครับ
ตอนนี้พวกซ้อมมีใครบ้าง
มียิ้มสยาม
ครับ ก็มีสยามนะแล้วก็มีเพื่อนเนาะเก็บตัวมาเป็นเดือนเลย
ครับ
การมาแจ้งเกิดเลย แพ้มากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
แพ้มาไฟต์หนึ่งแล้ว
เพิ่งมาสะดุดเลย
ใช่ครับ
อ้าวเราอายุไหนแล้วครับ
อายุสิบเจ็ดปีครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดเอ้ยจังหวัดสมุทรสาคร
ไปปล่อยกิโล
ไปปล่อยห้าสิบเอ็ดครึ่งครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เราเป็นมวยซ้ายครับมวยฝีมือ
อ่าซ้ายนะฝีมือ เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณห้าสิบกว่าครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากเชียร์กำไลหยกเล็กนะครับ สู้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ตอนไหนครับ
สวัสดีครับ ผมพลอยมงคลจอมเมืองศรีครับผม
ครับวันนี้ชกพิกาด
อ่าร้อยแปดปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
จุดสามครับ
จุดสามนะน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลละ
ประมาณห้าโลครับ
ห้าโลเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายจอมเมืองศรีครับผม
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่นี่
นพรัตน์ครับผม
นภัส <laughs> เออเกียรติดาว
ทั้ง ครับผมทั้งปั้มทั้งซ้อมแล้วนพรัตน์เนี่ย
อ่า ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
เดือนหนึ่งได้เพราะเราไปแพ้ใครมานะ
อ่า แพ้ก้องชัยครับผม
เพิ่งแพ้พลาดมา ไปโดนอะไรวันนั้น
ครับผม อ๋อ โดนโดนขาครับผม
รถขาเออ แล้วหมดแรงด้วยไหมไปปลาย
ก็มีบ้างครับแต่
เออ แต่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 ไปพลาดรับเยอะไปหน่อย
ก็ไม่ค่อยครับ ครับผม
วันนี้กลับมาแก้ตัวเจอกับ
อ่ากำไลหยกเล็กครับผม
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้วเขามีอะไรบ้าง
ดูมาแล้วครับ ก็มีซ้ายครับ ต้นๆก็น่าจะมีหมัดครับผม
อ่า วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูๆแล้วน่าจะมาหนึ่งสองผมน่าจะมาเดินเจาะขาเขาก่อนครับผมแล้วก็
อืมเอาหนักก่อนเลยเนาะก็ดูแล้วว่า
ค่อยเข้าวงในครับผม
ดูแล้วว่าเขาก็โดนไม่ดีเหมือนกัน
ครับผม
เราก็กลายจะจ่อกันเลย ปิดเกมไวเลยไหม
ก็น่าจะไม่ครับผม
อ่า เดี๋ยวก็ต้องรอดูข่าวในเราด้วยเนาะ
ครับผม
อายุอะไรแล้วครับ
อายุอ่าปีนี้สิบแปดครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ไปปล่อยกิโลละ
ตอนนี้น่าจะห้าสิบห้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
อ่ามวยบู๊มวยเข่าครับ
อ่า ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าครับผม
เราชกมวยรวมๆประมาณ
อ่าสามสิบสี่สิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
สวัสดีครับ อ่า ฝากพี่น้องทางบ้านนะครับ ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับพลอยมงคลจอมเมืองศรีครับผม ขอบคุณครับ
ครับ